ชาวบ้านในพื้นที่โล่งใจค่ะ ตัวตึงระยองเนี่ยเจ้าหน้าที่บุกจับตัวรักษาจิตเวชแล้วนะคะ เพราะว่าหวั่นจะเกิดอันตรายกับผู้คนค่ะ จากกรณีไวรัลสาวตัวตึงระยองนะคะ ที่มีสาวคนหนึงปล่อยผมยาวๆ แล้วก็โอ้โหแต่งตัวชิคๆเนี่ยเคาะถังตอนนี้โด่งดังไปทั่วโลกออนไลน์แล้วค่ะ จนต่อมาเนี่ยมีพื้นที่มีคนในพื้นที่แล้วก็นักท่องเที่ยวเคยเจอ รวมถึงออกมาเล่าความจริงอีกด้านว่าเธอนั้นเนี่ยค่อนข้างเป็นคนอันตรายกับผู้อื่นนะคะ เนื่องจากว่ามีอาการทางจิต แล้วก็มีพฤติกรรมเหมือนทำร้ายผู้คนด้วย แถมมีอีกหลายๆคนค่ะ เข้ามาเล่าประสบการณ์บอกว่าเคยโดนตัวตึงระยองคนนี้สาวเคาะถังน้ำคนนี้แหละ เกือบจะทำร้ายด้วยเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่แค่การดุด่าธรรมดานะคะ แต่ว่ามีการใช้มีดรวมถึงขวดปากฉลามทำท่าจะลงมือทำร้ายคนที่ไม่ให้เงินเธอด้วยค่ะ ปกติเวลาเราเห็นในคลิปใช่ไหมคะ คนก็จะบอก100เนี่ยทำอะไรได้บ้างแกก็จะเล่นเพลงร้องเพลงอ่ะ20 บาททำอะไรได้บ้างแกก็จะเล่นเพลงร้องเพลง แต่ถ้าไม่ให้เนี่ยเอาอาจจะเป็นอันตรายก็ได้นะคะ กระทั่งล่าสุดค่ะวันที่ 17 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมานะคะ นางเรวดีจันทเปรมจิต ผู้อำนวยการศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดระยองเนี่ยพร้อมด้วยตำรวจค่ะ แล้วก็กู้ภัยสว่างพรสุกุศลจังหวัดระยองก็คือสว่างพรกุศลนะคะ เขาได้มีการเดินทางไปที่บ้านร้าง หาดแหลมเจริญ ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ เพื่อพาตัวตึงระยองเนี่ยแหละไปรักษาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะ เธอเนี่ยเคยพาตัวเหมือนเคยพาไปรักษามาแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเธอเป็นคน ยังไงอะมีกระแสขึ้นมาอีกครั้งในโลกออนไลน์นะก็เลยหวั่นว่าเอ๊ะจะเกิดอันตรายกับนักท่องเที่ยวอีกหรือเปล่า ถ้าหากอาการกำเริบอีกนะคะ โดยด้านนางเรวดีค่ะ ออกมาเล่าเหตุการณ์ตอนที่เจรจาเนี่ยหลอกล่อให้ไปรักษาตัว บอกว่าเนี่ยต้องไปแสดงอย่างนั้นอย่างนี้นะ แต่ว่าตัวตึงระยองเขาบอกไม่ไปนะคะ จะหาเงินแล้วก็พยายามขัดขืน สุดท้ายเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องจับตัวรวมถึงจับล็อกกับเปลแล้วก็พาขึ้นรถไปรักษาที่โรงพยาบาลระยอง และเมื่ออาการดีขึ้นจะมีการประสานสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดปทุมธานีเนี่ยเข้ามารับตัวเพื่อรับการคุ้มครองต่อไปค่ะ สาวคนนี้ก็มีการถูกพาไปรักษาตัวหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ขอกลับมาอยู่ที่เดิมแล้วก็อาการกลับมาแย่ลงทุกครั้งเลย ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมคะเป็นผลพวงจากการไปยุ่งกับยาเสพติดนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวส์แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม